วันนี้จะพามาจับกุ้งกับปลาช่อนนะครับ ดูดกุ้งที่กาฬสินธุ์นะครับ ดูดกุ้งที่กาฬสินธุ์แต่ตอนนี้มีแต่ปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนเยอะมาก นู่นตัวหนึ่งครับ นู่นตัวหนึ่ง กุ้งน้ำกำลังแห้ง นี่ แฮ่ๆกุ้งหวานหวาน
กุ้งสดๆครับ อร่อยมาก
กุ้งสดเนื้อจะหวานมาก
อร่อยมากครับ
ดูตัวมันดูตัวมัน ตัวมันครับตัวมัน รอน้ำแห้งนะครับ เธอ ไอ้ลึกๆนี้ต้องไปเก็บตอนไหน
รอน้ำมันไหลลงไปหมดก่อน
อ๋อ มันจะไปตามน้ำเหรอ
เดี๋ยวมันก็ไหลตามน้ำไปหมดแหละ
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คือปลาช่อนนะครับ นี่ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อน ปลาช่อน น้ำกำลังลง
เดี๋ยวรอให้สว่างแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราจะ
ตอนนี้เราก็ดูบรรยากาศเช้าๆไปก่อนลมเย็นๆ
กำลังสว่าง กุ้งกาฬสินธุ์ปลอดเชื้อนะครับ สดๆจากบ่อ
แล้ววันนี้มานี่ มาดูตรงนี้ครับมาดูตรงนี้ เยอะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู กุ้ง อันนี้จะเป็นบ่อกุ้งนะครับ
เนี่ยดูตรงนี้มันมากองกันอยู่นี่หมดเลยอ่ะกุ้งอ่ะ
บ่อกุ้งแต่มีไอช่อน <laughs> ไอช่อนเยอะมาก
โอ้
ต้องรอน้ำมันแห้ง
ดูครับ ขึ้นมาแต่ละรอบ กุ้งตัวใหญ่มากดูตัวกับฝ่ามือสิครับตัวมันจะใหญ่มาก
เธอดูตัวนี้ยิ่งใหญ่เธอ
ตัวไหน นี่เหรอ ดูครับดูไซส์แต่ละตัว ประมาณนี้หมดเลย สวยๆทั้งนั้น ไปดูโน่นไป ถ่ายเอา
บรรยากาศ
บรรยากาศเช้าๆครับ ตะวันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับตอนนี้6 โมง นิดๆ
บ่อตกกุ้ง ที่กาฬสินธุ์ โอ้ยตอนนี้ เดินไม่ได้ขี้โคลนเยอะมาก นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม มันตาย มันกำลังไม่มีน้ำ เดี๋ยวไปดู ตัวใหญ่ๆ เดินไม่ได้ขี้เลนเยอะ
โอ้ยผ่านี่บ่เตี้ย
โอ้โอ้โอ้ดูไอ้ช่อน ช่อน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 
ไปเลยพูดเลยนี่ไม่ได้ใส่กุ้งน้อย บอกรอดอย่าเฝ้าลงไป้
โอ ปลาช่อนตัวใหญ่ปลาช่อนตัวใหญ่
เดี๋ยวมันก็มานี่เบิดละปลาน่ะ
ใหญ่มาก
พี่เขาไทยพี่ตุ้ม
ดูเบิ่งอยู่ในผ้านั่นน่ะ
นี่
ให้เป็นหลายเสียนหลายละ
นี
ตักบ่โค
่
บ่อตกกุ้ง <laughs> มีแต่ปลา
จากที่ล่างแม่มันก็3 เดือน
พี่ตุ้ม
ช่อน โอ้ โอ้บ่อตกกุ้งนะครับแต่ปลาช่อนเยอะมาก
บ่อเลี้ยงกุ้ง บ่อเลี้ยงกุ้งแต่เลี้ยงปลาแทนแล้วตอนนี้
เบิ่งเนี่ยเดี๋ยวไป
สงสัยต้องหันมาเลี้ยงปลาแล้ววะสัน
เหมาบ่อครับเหมาบ่อ
วันนี้มาเหมา
เอาทายไปป่าไหม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
วันนี้มาเหมาบ่อ บ้านโนนภักดี
อันนี้ปลาอะไรตัวน้อยๆนี่
กุ้งสวยปลาตัวใหญ่ติดต่อได้บ้านโนนภักดี เอาไปเจ๊
คนจับกุ้ง
คนแบกปลาครับวันนี้ไม่มีคนแบกกุ้งนะวันนี้
ตอนนี้ปลา20 โลไอ้นี่นี่ไงนี่ไง
คนมาซื้อปลาลงครัวบอกมาซื้อปลาก็ล่ะ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ
ช่อนทักได้นะครับช่อน
้
ใครสนใจ
บอกนะเลย
ตัวใหญ่มาก
ใครสนใจติดต่อได้ มันโน้ตก็ดีว่ะ
โลละเท่านั้นต้นนี้ก็ลงไปน้ำตัว
โลละครับ โลละ10 ขีดครับผม
เดี๋ยวรอคนทักเข้ามา
โล10 ขีดครับผม
บัวบัว มีแต่ปลามีแต่ปลาบ่มีกุ้งนี่ล่ะ
ผมมีตัวตำรวจ เดิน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 มาทางนี้ครับ ตอนนี้ก็จะดู
เดี๋ยวแอดมินจะพาไปเก็บ ปลาช่อน
ปลาช่อนตามรอยนะครับ
ตอนที่น้ำมันหมดแล้ว
ตัวหนึ่งครับ แต่ตัวนี้จะเป็น ปูครับกล้ามใหญ่มาก ปูก็จับนะครับอร่อยเหมือนกัน บ่อจะใหญ่มากครับ เริ่มมันอีกเลย
บรรยากาศเช้า
ที่เห็นเป็นรอยๆเนี่ย ที่เห็นเป็นรอยยาวๆเนี่ยไม่ใช่รอยพญานาคนะ แต่เป็นรอยปลาช่อนวิ่งเนี่ย
อ๋อ
ที่เป็นรอยแบบนี้นะครับปลาช่อนจะวิ่งกัน
เดี๋ยวเราไปตามไปดูว่าตัวนี้มันจะไปถึงไหนกัน
ปลาช่อนวิ่งครับ
หุย ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ไปถึงตรงที่มันมีน้ำเยอะเลย
บรรยากาศดีมาก บรรยากาศ เช้าๆกลางทุ่ง
ปลาช่อนนี่บ่
กลางบ่อกุ้ง
ปลาช่อนนี่ไหนฮะ เออปลาช่อนแถวนี้เยอะ
บ่อกุ้งกาฬสินธุ์
เอาตะกุ้ง จับกุ้งทุบข้าวตะฟังเนี่ย ปลาช่อนมันเร็วดิ นี่มันจะหลบอยู่อย่างนี้อ่ะ มันจะมีอยู่เรื่อยๆ
นี่ไง
นี่ตัวหนึ่งเอ๊บนั่นเห็นไหม กุ้งไซส์ใหญ่ๆตัวเท่าเกือบฝ่ามือนะครับ ผมไม่เห็นดอกไก่
เค จ้าจ้าเดี๋ยวหนูไป
เก็บบรรยากาศแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ
ตามไป
ตรงหน้าบ่อกุ้งเยอะ
เราจะเดินบรรยากาศกันก่อน
เราจะพาไปดูหน้าบ่อแต่ตอนนี้เราดู น้ำแห้งมันไปมุดอยู่นู่น
อยู่กรุงเทพหาไม่ได้ครับ
นู่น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 ตัวหนึ่ง
เนี่ย
ใช่ไหมเอาไหม
มันจะมีตัวแบบนี้แต่มันจะเป็นที่อ่อนไงมันจะวิ่งตายหมด เนี่ย เราก็เก็บเหมือนเดิมแหละ เพราะมันยังโอเคอยู่เพิ่งจะตายไป
ไอช่อนมันจะกินกุ้งตัวเล็กๆหมดเลย นี่ไงเธอนี่ไงตัวหนึ่งนี่ไงครับ เขาอยู่อย่างนี้ครับ
สองตัวเลย ตัวเดียวที่ไหนอ่ะ
ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะว้าย
อุ้ยอุ้ย ขาด อุ้ย อุ้ยอุ้ย ไหนแล้วอุ้ย
อุ้ย
นี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย นี่ ได้แล้วครับ
เราต้องตามเก็บก่อนนะครับ
เก็บส่วนที่เหลือครับอุ้ย เอาไปไหนแล้วอ่ะ
เต็มเลยเต็มเลยนี่ไงนี่ไงเธอนี่
จับยากอ่ะ
นี่ตัวนึงเห็นไหม
มันไม่ธรรมดานะเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม น้ำยังแห้งไม่หมด
เนี่ยครับจะอยู่ตามรอยแบบเนี้ยเยอะมาก
เธอเนี่ยตัวหนึ่งนี่ ถ้าเก็บไม่ทันจะฝังลงไปในดิน นี่ ตายปะ
ไม่ตาย
นี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ครับใหญ่มาก บิ๊กเบิ้ม นี่ตัวหนึ่งโอ้โห
โอ้
นี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง
นี่เธอเดินปะเธอเดินผ่านมันเห็นไหมเนี่ย น้ำใสๆกุ้งตัวใหญ่ๆ
โอ้ย กุ้งครับกุ้งวันนี้ตกกุ้ง
อ้าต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 า
เช้าครับ ร่วงครับร่วงงั้น
อันนี้บรรยากาศรอบบ่อนะคะ
มาครับมา
นี่ไงตัวหนึ่งตายแล้วมั้งนี่
กุ้งใหญ่มาก กุ้งใหญ่มากโอ้ นี่นะครับ
นั่นไงตัว
แป๊บเดียวนะครับ เยอะมาก พวกนี้เป็นอ่อนนะ อ้าวเราเจอตัวนี้อีกแล้ว
<laughs>
อุ้ยตัวนี้กล้ามใหญ่มาก
เจ้าของบ่อครับเจ้าของบ่อ <laughs> เจ้าของบ่อ
กล้ามใหญ่มาก
แต่ในนี้มีไหม นี่เธอนี่ตัวหนึ่งเนี่ย
ไหนไหน โอ้ตาดีว่ะ อุ๊บ นี่คือรอยกุ้งมันดิ้นนะครับ มันลงน้ำไม่ทันมันก็จะดิ้นอย่างเงี้ยพักเดียวก็ตาย เธอมาดูตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่กล้ามเขียวแล้ว
ตัวนี้สวยมากครับ ตัวใหญ่มาก
นี่เธอ
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง โอ้โหคราวนี้ ดูตัวกุ้งครับ
เธอนี่ไง
ไหน
สองตัวนี้
อุ้ยอุ้ย
เอา
เต้นเต้น
โอ้เต็ม
ไอ้พวกนี้จะเป็นกุ้งตัวเมียโอ้ยปากมือ เจ็บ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 
นี่น้ำ แห้งแล้วกุ้งเยอะตอนนี้
นี่นะครับเราจะเริ่ม
เริ่มจะเห็นกุ้งแล้วว้ายเธอฉันอยากชอบ
โอ้ย นี่ครับไม่ใช่กุ้งอย่างเดียว
ฉัน
นี่ตัวนึงอุ้ยอุ้ย ลงไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้เห็นไหมครับ ไอ้พวกนี้ตัวคือตัวกินกุ้ง มันจะตัวอ้วนมากปลาช่อนแถวนี้ ต้องเอาไปเก็บก่อนนะเดี๋ยวพักก่อนงั้นเธอก็ไล่ถ่ายไปก่อน
เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ่อนะ ตอนนี้พักก่อนนะคะ